สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตอของรางวัลที่ผมได้แลกไปจาก Lifepoints นะฮะ ซึ่งเมื่อ ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ทำคลิปอัปเดต การแลกของรางวัลจาก Lifepoints ไปแล้วครั้งหนึ่ง เป็นคลิปอันนี้นั่นเองนะฮะ คลิปอันนี้เลยนะ อ่า แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า คลิปอันนี้นะฮะที่ผมได้ทำการ อัปเดตวิธีการแลกของรางวัลจาก Lifepoints แล้วก็อัปเดตของรางวัลที่ผมได้เคยแลกไปแล้ว แล้วก็ได้แลกในคลิปนี้ด้วย และวันนี้ของรางวัลก็ได้เข้ามา ให้ผมแล้วนะฮะ ซึ่งอันที่จริงก็คือได้มาตั้งแต่เมื่อวานก็คือวันที่ยี่วันที่สิบเก้าเมื่อวานนะฮะ วันนี้วันที่ยี่สิบละ ก็สี่วันได้แล้วนะของรางวัลของเว็บนี้นะ โอเค เดี๋ยวใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปอันนี้ก็คือเป็นคลิป อ่ามีชื่อคลิปว่าหาหาเงินเข้า wallet และธนาคารฟรีทำตามนี้ล่าสุดนะฮะที่ผมได้ ลงคลิปไปคลิปล่าสุดเลย อ่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถกดลิงก์หรือว่ากดไปที่ตัว i เพื่อไปเพื่อไปดูคลิปอันนี้ก่อนได้นะฮะโอเคเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตนะฮะของรางวัลที่ผมแลกไป ตอนนี้ก็คือได้แล้วนะฮะ อันที่จริงเนี่ยของรางวัลก็เข้ามาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้วนะผมก็ลืมดูเมื่อกี้นึกว่าเข้าเมื่อวานนะก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะก็คือสามวันที่ผ่านมาของรางวัลเข้ามา ผมแลกไปวันที่วันที่เท่าไหร่นะผมแลกไป มันจะมีประวัติอยู่อ่าผมแลกไปวันที่สิบสามอันนี้นะฮะวันที่สิบสามตุลาแล้วของรางวัลก็ได้มาวันที่สิบเจ็ดตุลาเออขออภัยนะฮะก็คือสี่วันสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สี่วันนะฮะ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบแล้วก็ขออภัยด้วยนะฮะที่ไม่ได้ทำคลิป ผมบอกว่าจะลงคลิปอ่าภายในสี่วัน ก็ขออภัยด้วยนะโอเค วิธีการเติมเงินของรางวัลเมื่อเราได้มาปุ๊บเนี่ยให้เรากดไปที่อีเมลเลยนะฮะอีเมลเนี่ยก็คือของรางวัลเนี่ยจะส่งมาทางอีเมลนะอันนี้ผมแลกเป็น True Money Wallet ไปนะฮะวิธีการเติมเงินของ True Money Wallet เนี่ยอ่าหลังจากที่เราได้รางวัลมาแล้วให้เราเข้ามาในอีเมลนะฮะมาเช็คว่ามีอีเมลส่งมาไหมถ้ามีอีเมลแบบนี้ให้เราเข้ามาเลยนะฮะ พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอกับรางวัล True Money สามร้อยบาทที่ผมได้แลกไปเพื่อนๆแลกอะไรก็มันจะมีไอ้นั้นนะฮะอย่างเช่นแลก True Money หนึ่งร้อยก็จะได้หนึ่งร้อยแลก Shopee Pay ก็จะได้ Shopee Pay นะฮะแต่ถ้าแลกเป็นพวกอ่า อะไรอ่ะเซ็นทรัลอะไรแบบนี้ก็น่าจะได้ทางทางไปรษณีย์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะได้ทางไปรษณีย์นะหรือไม่ก็ทางอีเมลเหมือนกันนะนี่ผมไม่รู้นะฮะเดี๋ยว เพื่อนๆลองไปแลกกันดูได้นะฮะมันจะมีรายละเอียดบอกอยู่นะโอเควิธีการเติมเงินก็คือให้เรากดมาที่รับบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้นะฮะกดเข้าไป กดไปหนึ่งทีนะฮะแล้วก็เปิดด้วย Google หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ของเพื่อนๆนะฮะโอเคนะฮะเมื่อเรากดลิงก์เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมายังหน้านี้ซึ่งจะมีวันหมดอายุอยู่นะฮะบัตรอันนี้ก็คือจะหมดอายุวันที่สิบสี่เดือนสี่ สองพันยี่สิบสี่ก็คือปีหน้านั่นเอง วิธีการเติมเงินเนี่ยให้เรากดมาที่ตรงนี้นะฮะ กดที่ตรงนี้เลยนะฮะที่ผมอ่าวงไว้อยู่ โอเคพอเรากดเข้ามาปุ๊บก็จะมายังหน้านี้ต่อ อ่ะวิธีการเติมเงินเนี่ยให้เรากดมาที่เติมเงินตรงนี้นะฮะกดที่เติมเงิน อ่ะกดที่เติมเงินเข้าไป แล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปในช่องนี้ เป็นเบอร์ที่เราสมัครกับ True Money นั่นเอง ก็ใส่ศูนย์เข้าไปด้วยนะฮะใส่ให้ครบนะ แล้วก็ใส่ให้ถูกด้วยทั้งสองช่อง ถ้าเราใส่ผิดเนี่ยเงินก็จะเข้าบัญชีของคนอื่น อันนี้จะตามยากหน่อยนะฮะ ก็ใส่ให้ถูกแล้วก็เช็คให้ดีๆ จากนั้นก็กดไปที่เติมเงินตรงนี้นะฮะ อ่าแล้วก็วิธีการเติมเงินอันนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเติมเงินตั้งแต่ช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้านะฮะ ตั้งแต่เที่ยงคืนของหกโมงเช้าของทุกวัน เราไม่สามารถที่จะเข้ามาเติมได้ ไม่งั้นเนี่ยเงินของเราอาจจะหายได้นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการเติมก็คือใส่เบอร์ไปก่อน โอเคนะฮะ หลังจากที่เราใส่เบอร์เข้าไปทั้งสองช่องเสร็จแล้ว แล้วก็เช็คดูดีๆแล้วเนี่ย เมื่อมันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เราทำการกดไปที่เติมเงินตรงนี้เลยนะฮะ กดเข้าไป โอเค รอสักครู่หนึ่งนะฮะ อ่า ตอนนี้เงินก็เข้ามาแล้วนะฮะ ให้ทุกคนดูที่ด้านบนนะฮะ มันจะมีสัญลักษณ์ของ True Money โอเค อันนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนของแอป True Money Wallet ก็จะแจ้งเตือนมาว่าเติมเงินสำเร็จเติมเงิน สามร้อย บาทผ่าน Media Center นะฮะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูใน True Money Wallet กันให้ชัวร์ๆกันอีกสักครั้งหนึ่งโอเคนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในแอป True Money ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประวัติที่ผมเติมไปเมื่อตะกี้นะฮะ สามร้อย บาทเวลาวันที่ ยี่สิบ ตุลา ก็คือวันนี้ ส่วนอันนี้ หนึ่งร้อย เนี่ยก็คือเป็นเงินที่ผมเติมจากแอปนี้เหมือนกัน ก็คือเป็นครั้งก่อน ผมเติมไป หนึ่งร้อย ซึ่งผมเติม Shopee Pay อีก ห้าร้อย ก็เป็น หกร้อย อันนี้ก็เป็นล่าสุดก็คือ สามร้อย บาท บิลอันนี้เลยนะฮะ ก็จาก Media Center จากแอป Lifepoints แน่นอนนะฮะ ประมาณนี้ก็เข้าจริงๆ ได้จริงๆ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมยืนยันเลยนะฮะว่าได้จริงๆ ใครที่เล่นอยู่ก็ลองไปทำกันดูนะฮะแอปนี้ไม่จำเป็นจะต้องเชิญเพื่อนเดี๋ยวผมจะพาไปดูในแอปก่อนให้ดูนะฮะ โอเคนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในแอปของ Lifepoints แอปนี้มันจะเป็นเว็บไซต์นะฮะ เว็บไซต์ก็มีใครที่ใครที่จะเล่นบนคอม เล่นบนโน้ตบุ๊กอะไรก็แล้วแต่ได้เลย สามารถเล่นผ่านผ่านเว็บไซต์ได้ แล้วก็จะมีแอปให้ดาวน์โหลดด้วย แอปเนี่ยมันจะมีทั้ง iOS และก็ Android ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่าง ถ้าผมไม่ลืมนะฮะ โอเค ก็จะเป็นแอปประมาณนี้ หน้าตาประมาณนี้ วิธีการทำก็คือทำแบบสอบถามในหน้าตรงนี้นะฮะ ก็คือถ้ามันมีแบบสอบถามเนี่ย หน้าแบบสำรวจเนี่ยมันจะมีแบบสอบถามส่งมาให้ ถ้ามันมีก็จะส่งมาให้ แล้วก็เราสามารถเข้าไปทำได้ ปกติก็คือจะจะแจ้งเตือนมาทางอีเมลด้วยนะฮะว่ามันมีแบบสอบถามมาให้เราเข้ามาทำได้ มันจะมีตั้งแต่สิบคะแนน ห้าสิบ คะแนน หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ไปจนไปจนถึง หนึ่งพัน คะแนนเลยในการทำแต่ละครั้งนะฮะ ถ้าเราทำผ่านเราก็จะได้คะแนน ถ้าไม่ผ่านก็อดคะแนนไป เดี๋ยวผมให้ดูประวัติการแลกของรางวัลและก็ประวัติการทำแบบสอบถามนิดหนึ่งนะฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นประวัติที่ผมแลก อ่าสามร้อยบาทไปก็คือใช้คะแนนอยู่ที่ สามพันสามร้อย คะแนนในการแลกสามร้อยบาทก็คือหนึ่งร้อยบาทเนี่ยใช้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คะแนนนะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คะแนนในการแลกหนึ่งร้อยบาท ก็ประมาณนี้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นประวัติที่ผมทำไปก็จะมีอ่า สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งร้อยก็ว่ากันไปถ้าทำไม่ผ่านก็จะได้แค่สองคะแนน ก็ไม่เป็นไรให้เราทำเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆจากนั้นก็จะได้ถอนเองแหละนะฮะก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมจะ อ่า คงไม่ต้องแลกให้ดูแล้วมั้งนะเดี๋ยวผมค่อยมาแลกอ่าสามร้อยแล้วกันนะอันนี้ตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ สองพัน อ่า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก คะแนนก็อันที่จริงสามารถแลกเป็นหนึ่งร้อยบาทได้แล้วแต่ผมคิดว่าน่าจะ รอแลกสามร้อยเลยดีกว่าเดี๋ยวผมสะสมไปอีกหน่อยให้ครบสามร้อยเดี๋ยวผมมาแลกให้ดูอีกนะฮะ อ่ะประมาณนี้วิธีการแลกก็คือกดไปที่แลกรางวัลปุ๊บ เผื่อใครอ่าไม่เป็นยังไม่ได้ดูคลิปก่อนๆก็ทำตามนี้นะฮะกดไปที่แลกรางวัลปุ๊บจากนั้นก็กดมาที่ บัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้นะฮะกดเข้าไป จากนั้นเนี่ยมันจะมีรางวัลอยู่หลายอย่างเลยนะฮะเป็นสิบอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอของเซ็นทรัลนะฮะแล้วก็จะมีบัตรเติมเงินของ ดี แท็ก ดี แท็ก แล้วก็ True Move ก็มีนะฮะอ่า Shopee Pay Swensen's ก็มี ส่วน True Money ก็มีแน่นอนนะฮะอันนี้ อ่า ในการจำนวนการแลกคะแนนเนี่ยก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทขั้นต่ำตามที่ผมบอกไปข้างต้นนะใช้คะแนนอยู่ที่หนึ่งร้อยเอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คะแนนของไผ่นะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คะแนนจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนเนี่ยใช้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คะแนนส่วนสามร้อยบาทก็ สามพันสามร้อย คะแนนตามที่ผมได้ให้ดูไปนะฮะประมาณนี้เลยใครอยากแลกอะไรก็ลองแลกดูนะฮะก็แลกได้จริงแน่นอนเว็บนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สมัครไว้ในคำอธิบายใต้คลิปหรือว่าในคอมเมนต์ลองกดเข้าไปสมัครได้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะใครสนใจก็ลองไปสมัครไปทำกันดูส่วนใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามผมเข้ามาในคอมเมนต์หรือว่าจะติดต่อมาที่ Facebook ติดต่อของผมก็ได้เช่นกันนะฮะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ